โอ้ไฟ
แอวหรือเปล่า
คือใน
เพื่อน
ก็มีไว้ทำให้ตัวนี้
เออ
อะไรอะมิมิ
ผีเสื้อ
ที่
ก็ถึงมันต้องสั่งข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวให้โชกุนถ่ายคลิปก่อนโชกุนพูดว่า สวัสดีครับโชกุนพามาเที่ยวถ้ำพุงช้างครับ
เดี๋ยวนั้นมันเป็น
ต้องพูดเดี๋ยวลูกถ่ายคลิปไว้นี้ก่อนถ่ายคลิปไว้นี้ก่อนเดี๋ยวนี้เอาไป
ทางด้วย
ถ่ายรูปนี้ก่อน เดี๋ยวหนูนี่นั่งก่อน
โอเคมาเดี๋ยวลูก
ทำไมของพี่เปิดไม่ติดอ๋อเอาปิดไฟก่อนครับเอาปิดไฟก่อน
เปิดกล้องครับ
ถ่ายคลิปนะ นี่ค่ะ
ถ่ายเป็นวิดีโอเหรอ
ใช่วิดีโอหรือลุงจะถ่ายเป็น
ไม่จะถ่ายเป็นรูปเก็บไว้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
อุ้ย มัน
ทุกคนหันหน้าเร็วมาตันทำไม
เดี๋ยวเอาไฟก่อน
โอ้โห ตรงนี้เยอะมาก ทุกคนเห็นเปล่า
ข้างๆเยอะมาก
โอ้โห เดี๋ยวไม่รู้ ถ้ำพุงช้างนะคะจังหวัดพังงาค่ะ คุณพามาเที่ยวถ้ำพุง มันมองหน้าเจ้าคุณเหรอ
มันหลับ
เขาออกมาแล้วลำเรือลำมันบินก่อนเรา
ตรงนี้ครับลักษณะคล้ายๆกับ
คล้ายๆอะไรนะ
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่มันถึงพื้นแล้วลูก
อ๋อ พื้น
มันตื้นครับมันไม่ได้ลึกมาก
อ๋อ
ไป
ไฟวิบวับ
เหมือนจระเข้ค่ะ
นี่คือน้ำตกไตรเพชรครับนะครับ เรียกว่าแร่ซิลิก้า
เห็นไหม
แร่ซิลิก้า
มันอยากจุ่มน้ำมากเลย
อย่าเอามือจุ่มนะ
ทำไมเหรอ
ได้จุ่มได้ครับ
ไม่กล้าหรอ
ไม่กล้าเหรอ
เสียวปลา
ไม่มีปลาหรอกแต่น้ำมันเย็นมากลองเอามือไปโดนดูสิ
ไม่เอากลัวปลา ผมอยากเล่นน้ำที่นี่นะ
อยากเล่นน้ำที่แล้วใคร
ครับลักษณะคล้ายๆกับดอกเห็ดนะครับ
คล้ายๆกับดอกเห็ดนะ
เหมือนเห็ดที่ว่าติดตามต้นไม้อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนเห็ดเนาะ
ด้านบนครับมีย้อยลงมาลักษณะเหมือนลูก
ลูกบกวงครับข้างบนนะที่ย้อยลงมา
ลักษณะเหมือนลูกมะเฟืองครับ
เหมือนลูกมะเฟืองใช่เหมือนลูกมะเฟืองจริง
ในถ้ำนี้มันจะมีแสงสว่างเข้าได้ช่องนี้ช่องเดียวนะครับมันเป็นช่องทางธรรมชาติ
ข้างข่าวว่าตรงนั้น
ๆมีแสงสว่างเข้ามาทางนี้
อ๋อไม่ใช่
มันเป็นช่องทางธรรมชาติ
ตรงนู้น อุ้ยมันบินลงมา
ด้านบนนู้นจะเป็นสวนทุเรียนของชาวบ้านอยู่ครับเวลาหน้าแล้งเขาก็สูบน้ำขึ้นมาใช้ได้
อ๋อ
เพราะว่าน้ำนี้จะเป็นน้ำจืดนะครับ น้ำนี้ต้นน้ำมันมาจากน้ำตกรามันครับ
อ๋อ ครับคุณลุงบอก คุณลุงอธิบายอยู่
นี่เป็นแร่ซิลิก้า ซิลิก้า
ว้าว แม่
ค้างคาวเยอะใช่ไหมครับอ๋อนี่ไอศกรีมช็อกโกแลต
อยากกินมากเลย
อยากกินมาก
กินเลยนะ ไม่ส่งตาคนอื่นนะ
ไม่ส่งตาไม่มีอยากลงนะเดี๋ยวไฟคุณลุงเสียครับ
หนาวมาก
เดี๋ยวขั้นตอนที่สองนั่นเปลี่ยนเรือเป็นแพนะครับ
พี่เขาไม่เหลือสมัยไม่มี นี่เขาเห็นไหมคุณบอกอะไรที่ ว้าว
โอ้โห
ตามช่วงนี้จะเป็นตามนี้
ได้แล้ว
วิดีโอมาตรงนี้เลยเปลี่ยนเป็นแพไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนลำไส้ของช้างนะครับเพราะว่าภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาช้างเป็นสัญลักษณ์ของทางจังหวัดพังงาเลยนะครับ คนไทยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับได้ลอดท้องช้าง
อ๋อเราก็ช้างช้างอยู่นะลูก
ครับผม จุดนี้ด้านบนมันจะมีช่องลมอยู่นะครับแต่มันสูงมากนะครับหินเราจะมองไม่เห็นแสงนะครับตรงนี้ลมพัดเย็นมากครับ
ดูลมพัดเย็นจริงนะคะที่เราจะลงไป
ตัวอะไรคือเสียงตัวอะไร
ไม่พี่เขาเดินครับลูกเสียงน้ำน้ำมันถึงเอวเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้น้ำลึกนะนี่ไง
ตรงนี้ก็เรียกว่าเจดีย์ช้างนะครับ คือมองลักษณะอีกอย่างลักษณะคล้ายๆกับแกะสลักไม้ทางภาคเหนือก็ได้นะครับ
ใช่เหมือนจริงๆว่าแล้วมันคุ้นนะ
ใช่ครับ
ใช่เหมือนมีช้างมากกว่า
เดี๋ยวส่งไปให้หน่อยถ่ายรูปหน่อยสวยมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องจินตนาการไปด้วยนะครับ มันต้องใช้จินตนาการด้วย
โอ้โหสวยมากเดี๋ยวลุงเปิดไฟให้พอดีถ่ายรูปก่อน สวยไหมลูก
ที่อยากเอาที่นี่
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ ถ่ายไว้ก่อนได้แนวตรง
เย็นมาก
กระจกมันช้าง โอ้ โอ้ my god
เยอะครับเยอะเดี๋ยวข้างในสวยกว่านี้อีก ครับ
แต่มุมบางมุมก็เหมือนปลาโลมา บางมุมก็เป็นกบ
จ้า
พี่ภาษาลองส่องดูไม่ต้องส่องเลยดูข้างหลัง
ส่วนด้านขวามือนะครับ มันเป็นเครื่องปั้นดินเผาเป็นหม้อดินเผาสมัยโบราณนะครับ เป็นหม้อดินนี้แตกแล้วครับ
แตกแล้ว
มันฝังอยู่ในถ้ำนี้เป็นพันปีแล้วครับ
มันก็ไม่ได้ถึงหัวเขาอ๋อนั่นไงพี่บนเครื่องปั้นดินเผานั่นน่ะ
อ๋อเป็นหินไปแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
นี่เธอ เย้ จะคุณเอาไฟลงทำไมลูก นี่เธอเห็นหม้อโบราณยังที่เป็นหม้อดินเผาสมัยโบราณประมาณ1,000 กว่าปีค่ะแตกแล้วฝังอยู่ในหุบเขานะคะ ตอนนี้กลายเป็นหินไปแล้ว
แต่มันไม่ได้แตก มันเหมือนหินไม่แตก
ใช่มันเป็นหินแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปตอนเดินลุยน้ำให้ไหม
เป็นก้อนสีขาวนี่เธอเห็น
อันนี้เหรอ
เนี่ย เหมือนลักษณะเหมือนเด็กก้มหน้า
ลักษณะครับ
กล้องอ่ะ
ต้องใช้เวลาเป็นพันปีครับเรากว่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างในส่วนนี้ครับส่วนนี้เขา
จะถือรูป
อ๋อ
หยุดการเจริญเติบโตชั่วคราวนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง
ก็หนูอยากเอากล้อง
อ๋อแต่ถ้าหน้ามีน้ำ
หน้าฝนน้ำจะหยดลงมาครับ
โห
แต่หินงอกหินย้อยพวกนี้ปีก็จะเพิ่มมาประมาณ1 มิลเองนะ คือเรามองอีกอย่างลักษณะคล้ายๆกับแปะยิ้มก็ได้นะครับ
เออใช่ใช่
ไว้ก้อนเหรอ ถ้าไม่มีอ่ะ
นี่ครับ
มัน
เดี๋ยว ก้อนหินเต็มเท้า เหมือนกี้เลยเออก้อนหินเข้าไปถึงในเท้าเขา
ที่เขาแต่งสวย
ฮ่า เอ้ย
วันนี้
รัด
หัวครับ จะมองเป็นแบบคนก็ได้ก็ได้ครับ
อ๋อนกกระยางมีขาแล้วก็ขา
อันนี้ขาเขา
คออยู่นี่ ตัว
คือภูเขาลูกนี้สมัยก่อนคงจะอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อนนะครับ
ขอหน่อยได้ไหม อันนี้ตัวเหมือนมีตาด้วยอ่ะ
นับเวลาเป็นพันพันปีพอน้ำลดลงมา
อันนี้
ฟัง
น้ำมันจะเป็นคลื่นพอคลื่นพวกนี้จะไปแกะสลักหินพวกนี้ครับเป็นรูปต่างๆนะ นี่เป็นนกกระยางครับเป็นใน ตัว
ไปชกุลลูกเฮ้ย น้ำตัวเตี้ยลูก
น้ำมันไม่เปียก
ไม่ลงเลยครับลูกน้ำมันไม่เปียกก็
ส่วนจุดนี้นะครับเกิดจากน้ำป่ากัดเซาะนะครับ
เป็นรูปหัวใจ
ด้านหลัง ใช่
นี่พอไฟทะลุไปเป็นสะท้อน
เอา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเคค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เธอพูด
เอาเจ้าคุณถืออีกแล้วยังไม่ใส่นี่บ้านนะ
เมื่อกี้มันเป็นรูปหัวไฟรูปหัวใจ
เหมือนที่เขาเอาไปสกัดทำเนี้ย เอาด้วย ใช่แล้วแขวนไว้ในตู้เย็นด้วยนะ
ไหนข้างในสวยของนะครับ
พี่บัว
สวย
เอารีบแล้วคุณลุงบอกว่าสวย
พี่บัวตัน พี่บัวตัน มาเร็วข้างในสวยนะ
ข้างในสวยกว่านี้มาเร็ว
พี่โบตัน มาเร็ว
นะเหมือนคนนั่งอยู่สังเกตด้วยดิ
เดี๋ยวต้องไปมุมเดียวกับลุงโง่น้องเพชร
อ๋อ ตรงนู้นอันนั้นไงมันจะเป็นหัวหมีมีแล้วก็มีหัวตัวค่ะ
ใช่ ใช่จะมีเป็นลักษณะคล้ายๆกับคนนั่งอยู่เป็นผู้หญิงนั่งตกปลาอยู่ครับด้านล่างจะมีถังใส่ปลาอยู่ด้วย
อ๋อ เออใช่เหมือน โอ้ใช่โอ้มีถังใส่ปลาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อุ้ยนี่
ที่เป็นถังน้องเพชร
ชัดมาก
ใช่มันเป็นภาพลายเส้นของหิน
เนี่ย
อ๋อนี่ผู้หญิงส่วนนี้ถังใส่ปลา
ใช่มองหัวเลย
ใช่ครับลูก
ต้องดูระยะไกลแล้วจะชัดเลย
ใช่ครับ
ลวดลายจะชัด
ว้ายสุดก็ละเอียด
ไปแล้ว
มันเป็นภาพลายเส้นของหินนะครับ
ให้อยากนั่งเลย
อย่านั่งนะเปียกนะ จากมันถ้าเอาไฟไปจ่อมันจะไม่ชัดเออนั่นแหละไฟเธอชัดเลย เอออย่างนี้แหละเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวจะมีหอยตัวโตอีก
มีหอยตัวโตอีก สรุปก็อยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆ
ครับ
นางรมนะคะ
ฟอสซิลหอยนางรมครับ
เขาเอากล้องหินออกหน่อยได้ไหมเอาอันนี้ออก
อ่าได้ครับลูกเดี๋ยวมีเอาให้
ไม่อยากเหลือแต่เท้า
อ๋อได้ได้ ไปเดินไปเลยเดี๋ยวมีถือรองเท้าให้
ถ้าปลาทุ่งมาโอเคไหม
จะมีแร่เหล็กอยู่นะครับลักษณะคล้ายๆกับสีสนิมนะครับหินพวกนี้จะเย็นมากเราจับได้หินนี้เราจับได้
ได้ถ่ายคลิป
ไม่ใช่ปลา
เดี๋ยวคุณลุงขออีกทีได้ไหมขอโทษ
ครับผมหินนี้นะครับมันจะมีแร่เหล็กอยู่ในตัวนะครับ
ครับ ค่ะ
สีเขาจะลักษณะคล้ายๆกับสีสนิมพวกนี้นะครับหินพวกนี้ก็จะเย็นมากครับผิวก็จะหยาบ
สะบัดน้ำใส่ไหม
หยาบลักษณะคล้ายๆกับหนังของช้างครับลองจับดูได้เลยครับ
โอ้โหไปตั้งไกล
ไหนช่วยคุณลองจับสิครับ
อุ้ย
หินก็จะเย็นมากครับ
ผมขอบเก่งแต่ตื่นต่อ
โอเคไป
ได้
ได้แล้วหนึ่งคลิป
หินย้อย หินนี้หินงอกหินย้อยจะสมบูรณ์ที่สุดของถ้ำพุงช้างนะครับพวกนี้จะสมบูรณ์มากเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวภาพอยู่จะมีอยู่3ชั้นนะครับชั้นที่1ชั้นที่2และชั้นที่3ครับ เนี่ยมันจะมีอยู่3ชั้น
ดอกบัวคว่ำนะคะ
ไอ้ที่ปากครับ ที่ปากผมของอะไร ครับครับ
อ๋อเป็นปะการังใต้น้ำเหรอคะ
ลักษณะคล้ายๆกับที่จะจับ
เป็นปะการังใต้น้ำ
หินพวกนี้เราจะจับต้องไม่ได้เลยครับเพราะเขามีการเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับด้านบนที่ย้อยลงมาลักษณะคล้ายๆกับหลอดกาแฟพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าหินย้อยด้านล่างแบบนี้เขาเรียกว่าหินงอกหินงอกหินย้อยพวกนี้นะครับปีหนึ่งก็จะงอกมาประมาณ1 มิลนะครับ
ใช่แล้วก็จะถูกแล้วได้ยินสบาย
จุดนี้ สมัยเราเปิดถ้ำใหม่ๆนะครับ เราเปิดถ้ำใหม่ๆมันจะห่างอยู่ประมาณสักครึ่งเซน
นี่เขาไปไหนแล้วอยู่
ครึ่งเซนตอนนี้เราผ่านมา 25 ปีแล้วครับตอนนี้มันเชื่อมต่อกันแล้วครับ ต้องใช้เวลานานมากครับกว่าจะได้
น่าจะ
เชื่อมต่อกันแบบนี้ครับ
นะครับอยากให้จังเกียงเปียก
ไม่ได้ไม่ได้ลูกเดี๋ยว
ความศักดิ์สิทธิ์ของทางจังหวัดพังงาอยู่นะครับ
อ๋อ
ด้านล่างนี้จะเป็นอ่างน้ำมนต์น้ำจะมีอยู่ตลอดทั้งปีนะครับถ้าว่าเราจะอธิษฐานมาลูบหัวลูบเลยได้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะครับ
นะครับก็จะบอกว่าให้กางเกงเปียก
แต่ให้ใช้มือฝานะครับ
นะครับ
มือขวาใช่ไหม
ใช่ครับให้ใช้มือฝาครับ
ก็จะบอกว่าให้กางเกงเปียก
ได้
เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราครับ
เดี๋ยวมีไปเอาน้ำมาปะพรม
นี่ที่ว่าสีขาวๆพวกนี้จะย้อยขึ้นมาใหม่นะครับ
โอ้โหสวยมาก
แต่กว่าจะเป็นสีน้ำตาลพวกนี้ต้องใช้เวลานานมากครับ
อ๋อเป็นสีขาวนี่คืออันใหม่
ใช่ครับเพิ่งย้อยมาใหม่ฮะ
สีขาวจะย้อยลงมาใหม่ถ้าเกิดนานๆมันจะเป็นสีน้ำตาล
ที่ว่าเป็นประกายเพชรพวกนี้คือแร่ซิลิก้า แร่ซิลิก้าพวกนี้จะมีส่วนผสมของหินแกรนิตพวกนี้อยู่ด้วยนะครับหินนี้ เวลาช่วงหน้าแล้งเราจะเห็นประกายเพชรหมดทั้งก้อนแบบนี้นะครับแต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับตรงนี้
ขอไฟหน่อย
เราจะไม่เห็นประกายเพชรมันจะออกเป็นสีส้มๆมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ
อยากเห็นไฟมากได้ อยาก อยากรู้ว่าตรงนี้มันมีอะไร ไม่มี
ตรงนี้จะสวยมากครับ
อู้ข้างข้าว
ตรงนี้ตัวเล็กอุ้มก่อนเลยครับตรงนี้น้ำจะลึกนิดนึง
โอ้
ตรงนี้น้ำลึกตรงนี้น้ำลึกโชกุนมาติดที่ถือรองเท้าให้น้อง
เดี๋ยวเราชิดด้านซ้ายมานะครับ
เปียกนี้ ลูกอยู่นิ่งๆ อย่างนี้ขอนะลูกนะ
อ๋อ
กางเกงอย่างนี้ก็จะเปียกแล้วเนี่ย
เอา
ถ้าโชกุนไม่เปียกถึงเอว
มีบ้าง
เขามีชื่อว่าหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปีครับ
ล้างเท้าก่อน
หินย้อยก้อนนี้ของเราจะติดอันดับ 9 ของโลก
อุ้ยดอก
เพราะว่า
นี้เหมือนสะพาน
ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนะครับเขาไปสำรวจถ้ำที่เขาเข้าได้ทุกถ้ำนะครับ ของเราจะติดอันดับ 9 แต่ที่อื่นลูกใหญ่กว่านี้ก็มีครับแต่ว่าของเขาไม่ติดอันดับ 9 เพราะว่า
โอ้
เวลาช่วงน้ำหลากน้ำอะไรพวกนี้ครับเขาคงจะพาไม้มากระทบหินพวกนี้หัก แต่ของเราน้ำจะไม่มีครับมันจะสมบูรณ์ครับเลยได้ติดอันดับ 9 ของโลก
ว้าว
ตรงนี้เวลาช่วงหน้าฝนนะตรงนี้จะเป็นน้ำตกลงมาสวยมากครับ แต่เวลานักท่องเที่ยวเข้ามามันจะเปียกนิดนึง
โอ้โหข้างก็สวยอุ้ยข้างบนสวยอ่ะปะ
และหินก็ นี่ไปยืนตรงนี้หันหน้ามาก่อนนี้ถ่ายรูปเก็บไว้สวย
โอ้ได้ครับลุงใส่ไปตรงนี้
เดี๋ยวครับลูกเดี๋ยวตรงนี้น้ำจะลึกนะ
ตรงนี้น้ำลึกเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็กตัว
โอ้ยสวยมาก อย่าจับอย่าจับ
โอเคครับเนี่ยแสงมันจะทะลุออกมาแบบนี้
ฝั่งนี้ดิโอ้จะโปร่งแสง
นี่ครับนี่ มันแสงมันจะโผล่ออกมาได้ครับ
โอ้ ย สวยมาก ก็จุ๋มมาดูฝั่งนี้ก็จุ๋ม
ลักษณะคล้ายๆกับหมาอยู่นะครับหินเนี้ย
มันจะโปร่งแสง หนาใช่ไหมจะโปร่งแสง
ใช่ครับมันจะโปร่งแสงออกมาได้นะ
เอาคุณลองเอาไฟฉายออกไฟฉายออก
นู่นไปฉายด้านหลัง
เอ้า
ผม
น้ำ
ทุกคนก้มหน้าออกลูกก้มหน้าลงที่รอไฟ
ลอยแล้ว ปิดไฟ ถ้าเราอย่างนี้มันงอไฟได้ไหม อุ้ยงานนี้ไม่ดู
เหรอ
โอเคนะครับ
เอาก้มขึ้นก้มลงได้ใช่ไหม
พี่บัวตันดูข้างบนสิ
เดี๋ยวลูกนี้เปียกหมดแล้วมั้ง
นี่คือหินอ่อน
อ่อน
ใช่นี่หินอ่อนครับ
หนูก็ได้
อ่อน โอ้ย เกือบ
อุ้ยมันจับอยากดูได้
นี่ลายตรงนี้จะสวยครับ
ไม่มี
ไหนคะ
นี่ลายนี้จะสวยลายหินอ่อน
โอ้ สวยมากเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปนิดนึงสวยมาก
พี่ พี่บัวตันพี่ตุ้มไปนอนพี่บัวตัน
โอ้โห พอเปิดไฟสวยมากค่ะ
ลายหินอ่อนสวยครับ
นี่ลูกถ่ายไฟเดี๋ยวถ่าย ทำไมมันไม่ชัด
คาปิบาร่า อุ้ย
สีอ่อนๆ
เดี๋ยวพี่มองลง
ทำให้ไฟสีอ่อนนิดนึง
ไป โอ้ยเยอะมาก
ครับ
ไม่
อันนี้สเขียว
เหมือนปลาฉลามนะ
อันนี้หาง
หัวที่
ตรงนี้เขาก็มีชื่อว่าปลาขาวราดพริกครับ
อุ้ยปลาฉลามมากเลยอ่ะ
เพราะว่าปลาตัวนี้มันจะมีแต้มแดงๆอยู่ด้วยครับ เลยตั้งชื่อว่าเป็นปลาขาวราดพริกครับ
เปิดกระเป๋า
ครับ
โอ้เป็นรูเลย
ใช่แต่ต้องใช้เวลานานเป็นร้อยๆปีครับกว่าจะได้หลุมขนาดนี้
สกุลโหสนุกไหม
โอเค
พี่มาดูตรงนี้สิอุ้ย
เป็นอ่างทองคำครับ
เหมือนอ่าง
บัลลังก์ทองและอ่างทองคำอ่างนี้ลักษณะคล้ายๆกับบาตรพระครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนจะมีน้ำใสเต็มเลยฮะ
กับ
ถ้ำลูกนี้จริงๆเราไปทะลุฝั่งนู้นได้แต่เราต้องเข้าไปในช่องนี้นะครับ เข้าไปตรงช่องนี้น้ำประมาณหน้าอก
โอ้
เลยจากตรงนี้ไปก็เพดานถ้ำมันจะกดลงมาต่ำมากเราต้องคานเข้าไปแล้วมันจะเลอะไปอีกประมาณ450 เมตรมันจะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านตากแดด
หมู่บ้านตากแดดใช่ไหมคะ
บ้านตากแดด
ใช่ครับผม เดี๋ยวผมจะให้ทดสอบความมืดลองปิดไฟดูครับ
ทุกคนปิดไฟ
ฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้แกเข้าจนทะลุเลยเหรอคะ
ใช่ครับเข้าไปทะลุฝั่งนู้นก็ยังไม่เจออะไรนะครับ ก็เลยแกก็ถอดใจแล้วแกก็เลยกลับมาถึงส่งมาเจอจุดนี้ครับ
โอ้ตอนเรานี่พี่ส่งไปตรงที่
จุดนี้ครับจุดที่ว่าเป็น unseen ครับ มาเจอช้างจุดนี้ครับ ลักษณะ
โอ้นั่นไงมีตาช้างด้วย
เหมือนช้างครับมีงวง มีหูมีลูกตาสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เราดูรูปแล้วมันมีจริง
ด้านบนเป็นหินก้อนสีแดงลักษณะคล้ายๆกับร่มหรือว่าเศวตฉัตรนะครับปกคลุมหัวช้างอยู่ตรงนี้เขาก็มีชื่อว่าราชาช้างเผือกครับ
ตรงนี้มีชื่อว่าราชาช้างเผือกนะคะ
วิดูตรงนู้น
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนช้างจริง
มันพิเศษตรงที่ดวงตาครับ
ๆอ๋อฮะ
ดวงตานี้ถ้าว่าปีไหนแล้งจัดนะครับดวงตาเขาจะมีประกายเพชรอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
แต่ตรงนั้นก็เหมือนช้างนะ
ปีนี้ยังเดี๋ยวฝนตกอยู่มั่งไม่เห็นปีนี้ครับ แต่ทุกบางปีถ้าว่าแล้งจัดอย่างเงี้ยประกายเพชรมันจะมีอยู่ในดวงตาด้วยครับ
อย่างนี้แต่ตรงนี้มันก็เหมือนดวงตาเลยนะ
ใช่ค่ะลูกตรงนั้นเป็นดวงตาค่ะ
ใช่ครับ
งวง
แล้วก็มีงวงแล้ว
บูบูสุก
แต่
ก็มี
สังเกตที่ปลายงวงให้ดีนะครับ
บูบู
สังเกตที่ปลายงวงลักษณะคล้ายๆกับผู้หญิงไหว้ช้างอยู่นะครับ
บู บูบู
อ๋อ ไหนดูยังไงเอ่ย
อ๋อ
ยังไงอะ
นั่นไงเป็นแบบ หัวตรงนั้นอะ
ตรงไหนคะ
อันนั้นหัว
ที่ปลายงวงนะครับ
ก้มอยู่หัว แบบก้มอยู่อะ
ต้องเอาไฟฉายเล็ก
ตรงไหนอะ
เอาไฟฉายเล็กเดี๋ยวคุณลุงส่งให้ลูก
แล้วนั่นคือหลังสิ
เดี๋ยวคุณลุงส่งให้เดี๋ยวคุณลุงทำให้ว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่ที่ปลายงวงนะครับ แต่ปลายงวงนะครับ
ตรงไหนคะ
ปลายงวงสุดเลยครับสุดปลายงวงเลย
เนี่ยค่ะ
นะเป็นรูปผู้หญิงก้ม
มันต้องสังเกตให้ดีครับโอ้ไฟหมด
จินตนาการ
ไฟหมด
คุณลุงทำไปคุณลุงบอกคุณทำยังไง
ดู เนี่ยแบบไหน
ไฟก็มองไฟหมดแล้ว
ดีใจ ที่คนมาช่วย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่มีคนมา
อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย อ๋อนั่นไง
ไหนได้ไหมครับ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเหมือนมีหมวกด้วย
มีผู้หญิงเออใช่ใช่วสันต์ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนมีหมวกครอบ
ลักษณะคล้ายกับผู้หญิง
เฮ้ย
หันไหว้ช้างอยู่นะครับ
สกุลครับมาลูกมา
โอเคเดี๋ยวเราย้อนกลับทางก่อนนะครับ
อย่าโยนเอาไปชกุลเดินเดินมา
คือช้างตัวนี้เราจะมองได้แค่ด้านนี้ด้านเดียวครับเพราะว่าธรรมชาติก็สร้างมาอย่างนี้นะครับ
ไม่ลองเอาเล่นนี้เล่น
นี่คือสมบัติของชาติเลยครับ
อ๋อ ไปครับชกุลเดินชกุลครับ
เจอ
อันนี้คือ
กัน
เออเหมือนช้างเหมือนกันเลย ชกุลเดิน
ตอน
เดินครับ
ฝั่งดาวฝั่ง
ไม่ได้เลย
ตาอยู่
ใช่ค่ะ
ช้างมันของตา
เชิงเทียน
หินงอกขึ้นมาเป็นเชิงเทียนครับ ท่อน
เออไฟคุณลุงสวยเลย
มันติดตรงกำแพงวิบวับด้วย
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่มันไม่เห็นแล้วแค่ของเครื่องโอ้มันเห็น
ตอนนี้โชกุนถึงเจี้ยวเจี้ยวแล้ว
อะไร
คนอื่นถึงหัวเข่าโชกุนเจี้ยวเจี้ยวเจี้ยวแล้ว
อุ้ยสวย อะไรมันเรียกขาอยู่
ครับลูก
ตัวไม่ตัว
นี่จีจี้ที่ตรงนี้สวยมากนี่
ว้าว
เป็นแววแววอันนี้ตัด
อันนี้ระวังหัวด้วยนะครับ